สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับก็จะมารีวิวเจ้าตัว Lenovo นะครับ Lenovo LP 40 Pro นะครับ อันนี้ผมพูดใน คลิปใน Channel ไปหลายตัวนะครับ ทั้งการแกะกล่อง รีวิวการใช้งาน แล้วก็ คุณภาพในการใช้งานของมันนะครับ นี่ผมจะมารีวิวครั้งนะครับในการเชื่อมต่อ คือผมรีวิวหลายครั้งเนี่ยเพราะว่าผมติดใจกับไอ้ตัวนี้มากเลยนะครับ คือผมเป็นทำงานเกี่ยวไอทีนะทำงานเกี่ยวไอที ก็ใช้หูฟัง ตัวไร้สายเนี่ยมาหลายตัวแล้วนะหูฟังแบบบลูทูธหูฟังไร้สายมาหลายตัวแล้ว แต่ผมยังติดใจกับไอ้ตัวเจ้าตัวนี้อยู่นะเพราะว่า ตอนปัจจุบันเนี่ยราคามัน350กว่าบาทนะครับ350บาท แล้วก็มันอาจจะส่งนานหน่อยครับ เพราะว่ามันส่งมาจากจีนนะแต่เป็นศูนย์แท้นะศูนย์ Lenovo แท้ นะครับมาจากจีน แต่บอกเลยว่าคุณภาพเนี่ยมันคุ้มมากๆนะ คือ350บาทเองแต่เสียงเบสเนี่ยแบบ เชื่อไหมว่าปรับสุดไม่แตก บางคนคิดว่าเฮ้ยเวลาฟังเพลงเนี่ยต้องลองปรับสุดดูนะว่าเสียงแตกไหม เชื่อไหมว่าปรับสุดเสียงไม่แตกแล้วดังแบบก็คือมากๆแล้วไม่ปวดหูเลยนะ เนี่ยตรงนี้แค่แบบบางๆตรงนี้เองนะนิดเดียวเนี่ย แล้วการเชื่อมต่อเนี่ยมันเร็วมากๆนะถ้าเรากดไปนะปุ๊บ มันจะกระพริบกระพริบเนี่ยหมายถึงว่ามันกำลังรอเชื่อมต่อ นะ ผมกำลังเชื่อมต่อคอมนะแต่ผมจะเชื่อมต่อคอม คลิปผมไม่ตัดเลยนะผมบอกเลยคลิปผมไม่ตัดเลย นะถ่ายแบบยาวๆเลย นะ เดี๋ยวผมเชื่อมต่อคอมนะ นี่ผมเปิดบลูทูธนะผมเปิดบลูทูธ นะครับ พอเปิดบลูทูธปุ๊บเนี่ย มันก็จะเจอแล้ว เห็นไหม L40 Pro นี่คือเชื่อมต่อเสร็จเนี่ยเชื่อมต่อแล้ว นะ เชื่อมต่อแล้วทันทีนะเชื่อมต่อแล้ว เห็นไหมที่เห็นตรงนี้เนี่ยเชื่อมต่อแล้ว นะมองไม่ชัดนะซูมอีกนิดนึง คือมันเชื่อมต่อเร็วมากเลย นะครับเชื่อมต่อเร็วมากเลยแล้วก็ เนี่ยเรียบร้อยแล้วเร็วมากๆแต่ผมซูมออกนะ ซูมออกกดผิดซูมไปก่อนซูมออก โอเคนะ เห็นไหมมันเชื่อมต่อเร็วมากเนี่ยที่ผมประทับใจเนี่ยมันคือมันแบบ มันเร็วอะนะผมปิดเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะ กับโน้ตบุ๊ก เดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อกับมือถือบ้างนะลองเชื่อมต่อมือถือบ้างว่าเชื่อมต่อเร็วไหม นะครับ ผมเปิดบลูทูธ มือถือนะกดบลูทูธ ใช่ไหมเชื่อมต่อแล้ว เร็วอะ เร็วจัดๆนะครับไม่มี นะผมเคยซื้อตัวแพงกว่านี้ ตัวเป็นพันอะ ตัว1,500นะถ้าจำไม่ผิดนะ มันไม่เอ๋อเลยนะมันดีมากมันเชื่อมต่อเร็วมากอะ มันประทับใจอะนะเลยมาพูด ถึงบ่อยนะครับแล้วตัวสีมันก็ดำสนิทอย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยนี่คือสีจริงเนี่ยแบบดำสนิทเลย นะดำมากๆดำสนิทเลย แล้วก็ตัวกล่องมันเนี่ย ตัวกล่องมันเนี่ย เล็กกระทัดรัดมากๆเนี่ยเล็กเนี่ยแค่ฝ่ามือเนี่ย คือมันไม่ใช่แบบตลับเหมือนเมื่อก่อนอะแบบตลับแบบตัวอื่นอะที่ผมใช้เนี่ยมันแบบมันยาวอย่างเงี้ยนึกออกปะ คุณเคยเห็นใช่ไหมตลับที่มันยาวแบบเนี้ย แล้วเวลาใส่เนี่ยมันก็แบบเปลืองพื้นที่กระเป๋าอะ นี่มันเล็กอะ คือผู้หญิงอะที่มีกระเป๋าเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยแบบเล็กๆเนี่ยพกได้สบายเลย แล้วพอใส่ปุ๊บก็ชาร์จแบตไปในตัวเหมือนตัวอื่น นะเหมือนตัวอื่นทั่วไปเนี่ยพอใส่ปุ๊บก็ชาร์จ พอใส่ปุ๊บมันก็ชาร์จแบตในตัวเลย นะ ชาร์จในตัวเลย ไทก็เป็นไทซีด้วย ไทมาตรฐานทั่วไป ไม่น่าเชื่อว่ามัน350 บาทอะ ผมไม่เปลี่ยนใจอะคือจะเอาตัวแพงกว่าบาทตัวแพงกว่าพันหลายพันเนี่ยมา ให้ผมก็เอาตัวเนี้ยมันพกเล็กกระทัดรัดแล้วก็เสียงดีมากนะตอบโจทย์หมดแล้วเสียงไมค์ชัดมาก นะเสียงไมค์ชัด เล่นเกมเสียงไม่ดีเลย ผมบอกเลยชัดมากๆนะ แล้วผมก็เอาไมค์เนี่ยเอาเสียงไมค์จากหูฟังบลูทูธอะ เอาไว้ไลฟ์สดแทนไมค์แบบ ไมค์ที่ต่อสายอะ จากคอมพิวเตอร์จากโน้ตบุ๊กอะไมค์ที่ต่อสายผมใช้หูฟังในตัว Lenovo เนี่ยเป็นหูฟังบลูทูธแล้วก็ พูดไลฟ์สดเลย ใช้แทนได้เลยเพราะเสียงมันชัดมากๆเสียงโคตรดี ไม่รู้จะอวยยังไงละ ก็ใครสนใจก็ สั่งซื้อใต้ล่างคลิปได้เลยนะบอกเลยว่ามันแบบ ซื้อเสร็จแล้วเรามาคอมเมนต์ ที่ช่องผมหน่อยนะว่ามันคุ้มขนาดไหนมันคุ้มที่อย่างที่ผมพูดหรือเปล่า นะครับ โดยคลิปนี้ก็ อวยตอนนี้พอแล้ว